วัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้หลังจาก กลับมาจากทำงานนะครับ ก็จะพามาดูสวนแล้วก็รดน้ำต้นไม้ด้วยนะครับรดน้ำต้นไม้ อันนี้ให้ดูป่าข้างหลังนี้ครับ อันนี้เรียกว่าป่าพยุง ต้นพยุง นี่ ฝนตกมา2 ครั้งนะครับ เขียวสวยงาม กำลังโตนะ ต้นไม้2 ปีนะครับ <coughs> พอฝนตกมาก็จะ มีหญ้า ขึ้น แต่ก็จะดีหน่อยนะครับอันนี้ก็หญ้าขึ้นมาแต่ว่ารดต้นไม้เราก็ เขียวชอุ่มนะ ต้นพยุงทั้งหมดเลย จะมีพวกอยู่ด้านนอกก็จะเป็นต้นตะเคียนต้นไม้สัก ด้านในนี่ก็จะพยุงก็ประมาณสัก200-300 ต้นเลย นี่ให้ดูบรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับกลับจากทำงาน เดินเลาะต้นไม้ ให้น้ำ ทุเรียนทั้งต้นกล้วย ปลูกไว้ อย่างที่นะครับ อันนี้ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับมะเหมี่ยวดูนะครับ กำลังติดลูกตอนนี้ เต็มเลยนะครับมะเหมี่ยว ชมพู่ที่ หวานกรอบอร่อยนะครับ นี่ นะครับ นี่ออกมาแล้วลูกหนึ่งเห็นไหมครับนี่เห็นไหม เต็มเลยนะครับเต็มต้น ดกมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูชมพู่ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือชมพู่ แดงนะครับชมพู่แดง ดกมากครับ ดกเต็มต้นนะที่กิ่งจะหักแล้วเนี่ยนะครับดูนะครับ ไล่ขึ้นไปไล่ลงมาจาก โคนนะครับ นี่ ดกมาก หล่นด้วยนะมีหล่นด้วย นะครับ อันนี้คือ สวนนะครับบ้านสวนลุงรมย์นะครับ มีชมพู่ตอนนี้ชมพู่กำลังออกดกมากครับ น่ากิน ปีนี้ไม่มี หนอนทองเจาะด้วยนะครับ แมลงวันทองไม่มีนะครับ กินอร่อยหวานกรอบ นอกจากชมพู่แล้วเนี่ยมาดูนี่นะครับ มะนาว เขาบอกว่ามะนาวแพงนะครับ แต่บ้านสวนลุงรมย์ มีรับประทานทั้งปีนะครับนี่ดกด้วยนะครับ มี3ต้น4ต้นกินทั้งปีครับ เนี่ยปลูกใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยววันหลังจะพาชมอีกสวนหนึ่งนะครับ สวนหลังบ้านอันนี้วันนี้ชมแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ